เผยข่าวร้ายสมาชิก เมื่อวันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ท่านอ้น วัชเรศร วิวัชรวงศ์ได้โพสต์ภาพผ่านเฟซบุ๊กวัชริศรวิวัชรวงศ์ระบุว่า บอกลาป้าน้อยวนิดาฉันจะไม่มีวันลืมความเมตตาของเธอคิดถึงป้าน้อยสำหรับการเดินทางมาประเทศไทยของท่านอ้น วัชเรศร วิวัชรวงศ์ โอรสคนที่สองในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครั้งยังดำรงพระอิสริยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารสร้างความปลาบปลื้มให้กับคนไทยในครั้งนี้ โดยท่านอ้นเดินออกมาในช่องทางเดินของผู้โดยสารขาเข้าสนามบินนานาชาติสุวรรณภูมิ จังหวัดสมุทรปราการมีคนไทยไปรอรับท่านอ้นถือกระเป๋ามาเพียงใบเดียวได้โบกมือทักทาย กับคนที่เรียกและเดินเข้ามายกมือไหว้ด้วยใบหน้ายิ้มแย้มสำหรับท่านอ้น วัชเรศร วิวัชรวงศ์เป็นโอรสคนที่สองของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ มีพี่น้องประกอบด้วยท่านอ้วนจุฑวัฒน์วิวัชรวงศ์พี่ชายคนโตมีน้องชายอีกสองคนได้แก่ท่านอ่องนายแพทย์จักรีวัฒน์วิวัชรวงศ์ท่านอิน ดรวัชรวี วิวัชรวงศ์ และมีกนิษฐาคือสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาพี่น้องวิวัชรวงศ์หรือที่คนไทยรู้จักกันในนามท่านชายทั้งสี่ เคยศึกษาชั้นประถมในไทยก่อนเดินทางไปศึกษาต่อในต่างประเทศตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาจนจบปริญญาทุกคนท่านอ้นจบมัธยมศึกษาตอนปลายจาก Trinity Prep School ประเทศสหรัฐอเมริกาปริญญาตรีสาขานิติศาสตร์จาก Stetson University College of Law ประเทศสหรัฐอเมริกาปริญญาโทสาขานิติศาสตร์จาก Stetson University College of Law ประเทศสหรัฐอเมริกาปัจจุบันทำงานเป็นที่ปรึกษากฎหมายบริษัทแมนนี่แอนด์กอร์ดอนและพำนักอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกามาโดยตลอด